อ่าวันนี้เราเล่นกันจบแล้วนะครับสำหรับ Barrage นะครับ
เยอะสีเขียวมัน มีคนผมอยู่
ก็วันนี้มีน้องพีทนะครับ พี่คุงนะครับ แล้วก็บิลลี่นะครับ and the winner is Billy. อันนี้เป็นเกมแรกของผมแล้วก็พีทนะครับ เกมนี้บา Barrage นี้ขอแบบ
ครับ
คำอธิบายคร่าวๆว่าเกมมันเกี่ยวอะไรพี่คุง
เกมมันเกี่ยวกับอะไรวะเราเป็นเจ้าของสัมปทานเขื่อน
อ่า
อ่าครับเขื่อน
ก็แบบสี่สาขา
ก็ ใช่ใช่ซึ่งมาจากเป็นประเทศต่างกันข้างหลังมันจะเป็นจะบอกมันจะเป็นธงมันจะเป็นธงชาติใช่ว่าได้สัมปทานมาที่มาอยู่ในไอ
ทำไมสี่ company อ๋อเป็นประเทศเหรอ อ๋อ what what's your nationality this one?
No idea. You have to
I have no idea.
flip in the back side นะ and can I'm not
Oh.
Oh, I have no idea. I think my one is like American.
maybe maybe Italy or
โอเค
U S A something like that.
<laughs>
This one Italy in Italy
พยายาม
อิตาลี
Poland, Poland,
Poland Poland yeah
Poland, Poland, Poland.
โอเค
Mm.
แล้ว
maybe I'm not yeah yeah right right
อ่า โอเค แล้วก็หลักๆมันก็ต้องแบบแย่งชิงพื้นที่เพื่อมาปั๊มพลังงาน
ใช่ปั๊ม
ส่งเก็บคะแนนอะไรประมาณนี้
เพื่อเอาเพื่อเอาพลังงานไปไปเคลมว่าเฮ้ยอะไรวะไม่ใช่ดิหมายว่าเราเรามีสัญญาอยู่ในมือว่าเราจะ
อ่า
เรารับปากว่าเราจะปั่นได้เท่านี้
ตรงนี้นะ contract
อ่า อ่าแล้วก็คือ contract concept ตัวนี้มันจะงงอยู่แต่ถ้าเกิดนึกอะไรไม่ออกให้นึกว่าเกมเนี้ยทำตามเรียกว่า fulfill contract เป็นแก่นของเกม
อืม ก็คือ Ticket to Ride
ใช่ใช่ใช่
<laughs> Similar Ticket to Ride
อ่า
<laughs> ก็ประมาณนี้ซึ่งเอาจริงๆมันมี layer มากกว่านั้นเยอะ
ครับครับ
แล้วก็ต้องดู map ไปดีอันเนี้ยจริงๆผมนึกถึงอันนี้นะ เพราะว่าหลายๆคนไม่รู้นะพี่คุงเนี่ยเขาทำงานอยู่ในบริษัทอ่าเกมมือถือ
ครับ
ซึ่งอันเนี้ยมันจะเหมือนกับเกมมือถือที่แบบ เวลาแบบเหมือน clickbait อะที่มันเป็นแบบ
อืม
ปิดก๊อกน้ำตรงนี้แล้วน้ำไหลไปตรงนี้
อ๋อ อ๋
น้ำไหลตรงเนี้ยแบบนี้เลย
อ อ่ากะ flow ระบบการน้ำไหล water flow
ก็ต้องดูว่าแบบน้ำไหลไปตรงไหนไปตรงไหนต้องดูดีๆ
flow ใช่ใช่
แล้วก็อ่าเวลาเขื่อนมีกี่มีกี่ชั้น แล้วน้ำมันไหลมากี่จุดมันก็จะไหล overflow ไปได้อีก
ใช่ใช่
ประมาณนั้น ซึ่งอ่ะอันนี้เขาเป็นแบบผู้เชี่ยวชาญแล้วมาถามพี่ก่อนครับ วันนี้เป็นไงครับเกมแรก
สนุกดีครับ แต่ว่าแอบ set up ช้าไปหน่อยไป set up ตอนแบบ late game แล้วอะไรเงี้ยกว่าจะ
อืม
set up เสร็จได้เล่นจริงๆจังๆก็ phase สุดท้าย
ตอน
คะแนนเลยเริ่มตามไม่ทันแล้ว
ตอนอยู่เล่น ตอนอยู่เล่นรอบแรกอ่ะ you get ภาพทั้งหมดยัง
เริ่ม get แล้ว แต่ว่าแบบแค่รู้สึกว่าแบบว่า
อืม
มันดูมีอะไรให้ทำเยอะจนแบบ
อืม
ไม่รู้ว่าจะไปเริ่มทำตรงไหนก่อนดีอะไรอย่างเงี้ย
ใช่เพราะว่าของผมอะจริงๆผมสารภาพว่า ผมมา get เอาตอนแบบประมาณราวสองราวแรกอ่ะ ผมแค่เล่นตามสัญชาตญาณเพราะว่าเหมือนกับตัวละครมันเก่งอะไรก็ไปด้านนั้นไปก่อน ก็ยังไม่ได้ get ภาพว่าเฮ้ยมันต้องแบบบิวสองบิวสามหรือว่าไปดู end game อะไรประมาณนี้ ก็เลยแบบ เออ ก็ค่อยๆไต่ขึ้นมาตอนแรกก็เลยนำตอนแรกๆผมจะนำห่างหน่อยเพราะว่ามันปั๊มง่าย ปั๊มคะแนนง่าย ใช่ ส่วนบิลลี่ what's your strategy today?
Oh, my strategy.
You you go all in on the money all the time.
Yeah. Oh no, my strategy was to just block this lane.
Yeah. Yeah.
Completely block this lane so that the when the water comes here,
Yes.
You said completely completely block.
just go, yeah.
Yeah, but but how does it work? Like you go all in with the money, how how you get money back, how you get resource back?
Oh, it's my skill is um
Because like you you can use three coin for anything, right?
my skill is three coins for one resource.
Yes.
So I had to go in for the money very early on.
Yeah.
So once I had, I had the money,
And what you use use money for?
The big big conduit,
I had to build the big, big conduit.
biggest combo conduit,
Mm.
Oh, which is like five.
the most power.
Okay.
Five, yeah.
And then you do like
And then
three three layer of this.
three layer, and then I use three water
Yeah. So time three, five time three,
times three, yeah, fifteen.
and then you collect all the the national one.
Collect all this, yeah. Yes.
And he did he, he use this plan before? That's his first time for you.
โทษถามคน
Third time.
Oh.
Third time.
No,
No, no, I mean like this plan, like
Oh yeah, first time, first time.
this strategy strategy
the one that you go like all in and then aim for this.
Yeah. Yeah, first time.
Like no one can stop him. Like
อืม
yeah, it's very good. แล้วของพี่คุงเป็นไงครับ แผนของพี่วันนี้
ของผมเหรอ
ใช่
ไหลไปเรื่อย <laughs> ไม่ของผม
เพราะตัวพี่มันทำอะไรได้อะความสามารถ
ของผมคือ กระจายตัวโรงไฟฟ้า
อ๋อเวลาน้ำมันไหลมาใช่ไหม
จะได้บวกหนึ่งไปเรื่อยๆครับ
อืมคือมันเป็นบวกหนึ่งคะแนนเลย
แล้ว หนึ่งหนึ่งหนึ่งนี่เฉย
อ๋อหนึ่งไอ้นี่
หนึ่ง track แบบว่าไม่มีอะไรแค่ขยับให้มันแบบว่า advance ไปเฉยไปข้างหน้า
อืมแล้วมันจะเล่นยังไงให้เก่งๆไงตัวนี้
อืม
ต้องสร้างเขื่อนเยอะๆเหรอ
อ๋อแต่มันมีไอ้นี่ของผมมันจะ combo กับตัวเอ่อ F F Executive Officer คือตัวที่จะลดราคาการสร้างเขื่อน base
อ๋อพี่สร้าง base ได้ถูก
ชั้นไหนก็ได้ แต่ถามว่าผมใช้ไหม <laughs> ดูดิเขื่อนมีที่ไหน ไม่มี
ปลดปลดออกไปสามอันใช่ไหม
ใช่แค่นั้นเอง ใช่
อืม
ครับ
โอเคแล้วของเมื่อกี้ของพี่ด้วยครับเมื่อกี้ไม่ถาม strategy กับตัวเราเพราะว่ามันมีตัวของยูมันทำอะไรได้ copy ใช่ปะ
จริงๆมัน copy ไอ้พวก tile พวกนี้ได้แต่ว่าได้มาใช้จริงๆอ่ะตาสุดท้ายเพราะว่า
อือฮึ
resource ไม่พอจะก๊อปปี้อันนี้ก๊อปปี้อันนี้ก็
อืม
resource ไม่พอก็เลยทำอะไรไม่ได้เลยได้มาใช้อีกจริงๆจังๆก็คือตาสุดท้ายตอนไปไหนนะใบนี้แหละที่มันไม่ใช้ resource เลย
อืม
แล้วก็เอามา combo เล่นได้สองรอบอะไรเงี้ย
จริงก็ดีเลย
คือถ้าเกิดได้มาตั้งแต่ตอนแรกๆอาจจะได้แต่มันใช้ได้ครั้ง
ก็เลยแบบ
นี่เล
ก็ไหล
เดียวปะ
อันนี้อันนี้อันนี้เลเวลสาม
ยาวเลยอะ
อันนี้มันใช้ได้ครั้งเดียวปะ
เรื่อยๆเลยครับ
อ๋อมันต้อง copy เรื่อยๆนะมันถึงจะแบบคุ้ม
ก็ปีเรื่อย
ใช่
อ่ะแล้วก็ของผมก็ของผมเมื่อกี้ที่ผมพูดว่าผมปั๊มน้ำได้บ่อยเพราะว่าทุกครั้งที่ปั๊มแล้วมันพลังไม่ถึงสี่ มันจะปัดเป็น
Oh,
สี่
I, I can.
ๆครับ
แล้วก็ตัวบอร์ดเนี้ยมันดัน combo พอดีตรงที่ ว่า
Two or three here.
มันจะบวกพลังไปอีก แถมมา
S H two or three here.
ลด ลดไอ้ตัวเลขของสัญญา
Yeah.
มันเลยทำให้แบบทำ สัญญาเสร็จง่าย
Turn two.
ผมก็เลยได้
อ๋อเลย
Power yeah.
สัญญาพวกเนี้ยได้เยอะมากนะครับ คือแบบว่าปั้นสัญญา ได้เยอะ
You're already like there somewhere.
ประมาณนั้น Anything to add on, Billy?
บิลลี่บอกว่า
Um,
ราวสองเนี่ยเขาติดลบ
อืม อืม
เขาเริ่มที่ราวสามที่จะดักสามเนี่ย
อ๋อ ใช่เพราะว่า
จะดีดกลับขึ้นมา
เราอะดีดไปไกลแล้วเขาเพิ่งตามมา
ใช่ใช่
mm.
ใช่
Yeah, you catching up very fast, like
<laughs> No.
like like you like super bounce back.
<laughs> No.
Yeah.
เพราะว่าเกมนี้เราเริ่มจากเลขสิบใช่ไหม
เลขติดครับ ถ้าเกิดไม่ได้ปั่นเนี่ยจะติดลบเวลี่ติดลบ two times เลย
Mm.
อืม
two times so ก็คือราวที่สามละ
Mm.
อืม
the third round you start
Mm, boom. Yeah.
yeah
อันนี้คือมันมีตัวเสริมหรือโมดูลอะไรเพิ่มอีกปะ
โอ้มีมีมี
อันนี้เราเล่นกันแค่ตัว base เหรอ
ตัว base เลยตัว base เลย
อ๋อแล้วถ้าโมดูลมันจะมีอะไรเพิ่มอีกครับ
นี่เลย officer ให้เลือก
อ่าก็ไม่เราเล่นไปแล้วไง
หมายถึงว่ามีตัวเนี้ยให้เลือกอีก
อ๋อโอเค
ก็จะลด combination
แล้วมีอะไรเพิ่มแบบบนบอร์ดบนอะไรไหม
เอาแบบถ้าเป็น original นะก็คือ มันจะมี option ตึกให้เพิ่มสร้างอีกนิดนึง เป็นโมดูลมาโมดูลตัวตึกนะครับ
อืม
แล้วก็
ตึกเอามาสร้างลงตรงนี้เหรอ
ใช่อ่า ผมจำไม่ได้แล้วเหมือนกับตึกสักอย่างลืมละไม่ได้เล่นเหมือนกัน
อ่าฮะ
นานแล้ว แล้วก็อย่างหนึ่งก็คือตัว player เนี้ยจะเพิ่มมาอีกเป็นตัวที่ห้าสีส้ม
อ๋อ
ครับแต่ตัวล่าสุด
ก็
Big Box บวกอีกสองก็บราซิลกับญี่ปุ่น อีกสองประเทศ
อ
อืม อยู่ในกำลังเกมกำลังผลิตอยู่
ืม อ่ะกำลังผลิตอยู่เป็นบิ๊กบิ๊กบ็อกซ์
ใช่ใช่ครับจบไปละจบ แบ็คจบไปละ Big Box Legendary Box
ซึ่งบิ๊กคุงก็แน่นอนว่า
ไม่ ไม่
<laughs> ตอบไปให้มาถามถามไม่จบเลย <laughs> อ๋อไม่คือไม่ทัน
ไม่ ครับไม่ทันครับไม่ทัน ไม่ทันไม่ทันครับ
<laughs> โอเคก็
อ่า เดี๋ยวยังไม่จบทีนี้
อืมอืม
มันจะมีแผนที่ที่เป็นแม่น้ำไนล์
อืม
เป็นแบบ map ไนล์สักอย่างเนี่ย
แต่อันนี้มันเป็น
มี
one side ใช่ไหมมันหน้าเดียวใช่ไหมแผ่นนี้
ใช่ใช่ใช่อีกด้านหนึ่งเหมือนกันเลยแต่ว่าเอา
โอเค
ยู ไอ ออก
คือยังไงอะ
มันจะเป็นหน้าแบบโล่งๆแบบคนที่ advance แล้วจะเล่นทุยใครจะไปเล่นวะคือเอาไอ้พวกเนี้ยแผงเลขนี้ออกทำมาทำไมก็ไม่รู้แต่ก็เออจริงจริง
จริงเหรอ ให้เราเขียนเลขกันเปล่า
ไม่รู้
<laughs> custom
ไม่รู้เหมือนกัน
custom เอง
อันนี้ผม
อยากเล่นยังไง
คือผมไม่รู้เรื่องว่ามันยังไงแต่ว่าเออมันทำมาทำไมก็ไม่รู้
เออ เออ
แม่น้ำไนล์จะมีการเกษตรปลูกข้าวปลูกนาข้างๆเขื่อน
อ่า
อะไรก็แบบนั้นไปอีกก็นายนายก็สนุกมีคนชนเยอะอยู่
อืม
โอเค
ถ้าคนแฟนแฟนเกมนี้ก็ชอบส่วนใหญ่ถ้าเกมนี้ถ้าคนชอบก็ชอบแหละชอบไงก็ชอบเล่นแบบหลายรอบเลย
เอ้ย อืมแต่ว่ามันอยู่ที่เพื่อนเล่นนี่แหละมันต้องแบบ
เป็นสายยูโร
ต้องบีบกันหน่อยนะมันต้องแบบ มันก็มีความกระทบกระทั่งกันพอสมควรนะ
มากมากค่อนข้างค่อนข้างเป็นเป็น
<laughs>
pressure อยู่แล้วเป็นเป็นแนวมันอยู่แล้ว
คือไอ้นี่แม่งก็ตัดกันไอ้นี่แม่งก็ตัดกันอีกคือแม่ง
ครับ
ใช่
ตัดกันทุกอย่างเลย
ตอนแรกอะผมสร้างตรงนี้มา
อืม
ครับ
เพราะว่าจะขัด ซี ซี ตรงนี้
อ่า
เพราะว่าแบบเห็นว่าได้แบบ benefit ตรงเนี้ยบ่อยมากจะมา
ใช่
neutral neutral แดง
กะจะมาขัดตรงนี้ใช่
Mm.
อืม
แต่ว่าได้มาตรงนี้ต่อพอดีก็เลยแบบเอองั้นปล่อยมันตรงเนี้ยไม่ทำแล้วมาทำตรงนี้ดีกว่า
เออปล่อยไป เพราะจริงๆตรงนี้พี่ดูดเยอะก็จริงแต่มันดูดทีละสองแบบอะไรตรงเนี้ย
ใช่
เออมันได้
ใช่ใช่เป็น
คือมันต้องต้องรีบปั่นไงตัวผมแบบว่าสายปั่นเล็กน้อยเล็กน้อยอะไรเงี้ย
กล่องเสริมยังไม่จบมีแผนที่เล่นของคน
อืม
และมี fifth player ก็คือคนที่ห้าแล้วด้วย
อืม
มีแบบบอร์ดที่เป็น player five player ที่แบบเล่นกันห้าคนอะไรเงี้ย
Mm. Five clear.
อื ม
yeah five player version
You wanna try five here?
Oh.
เบียดกันยับบอกเลย it's
<laughs>
very tight
แค่สี่ก็เหนื่อยแล้ว
You have to have like break in between between between
Yeah.
แต่สำหรับคนที่ชอบแบบ feel cutthroat บีบคั้นอารมณ์เค้นอะไรเงี้ย ก็จะเป็นแนวแนวนั้นเนาะ
อืม อันนี้เราจัดไปกี่ชั่วโมงครับเนี่ย ไม่นับสอนไม่นับสอน
ทุ่มป่ะ
ประมาณสาม
สามชั่วโมง
สามชั่วโมง
สามเกือบสี่
มันมาช้าตอนแบบ ไอ้รอบรอบท้ายๆอ่ะ
ใช่
ที่
ที่มันต้อง
ประมาณ round four round round ห้าเนี่ยมันคนมันเหลือน้อยละมันไม่มีให้เลือกละ
มันต้องคัด
อืม
ราวที่สี่
ใช่ แล้วก็ไอ้พวกเนี้ยแม่งก็จะแบบกอง <laughs> ที่ผมสังเกตคือพอ first player มาตรงไหนปุ๊บแล้วก็ทุกคนก็กองเพราะว่ามันจะเหมือนไปไปทางเดียวกันหมดแล้ว
ครับ
ท้ายๆ action มันมีไม่ไม่ไม่เยอะมาก
คือมันค่อนข้างคือตัวเลือกอะ option มันค่อนข้าง clean ประมาณหนึ่งมันจะสามารถ
อืม
prioritize ได้ว่าอันนี้มันสำคัญต้องไปอันนี้ก่อนมันจะไม่ต้องแบบ
ใช่ จริงๆผมนึกถึงโรเลนโซเบาๆนะที่แบบว่า
เออเพราะว่าบ้านเดียวกันไง
อืม
ครับประมาณนั้นประมาณนั้นต้อง
เออใช่แต่โอเคนะผมว่าเล่นเล่นรอบแรกถือว่า สนุกดี ชอบไอ้ mechanic ตรงนี้ด้วยที่แบบว่า
construction อยู่
พอสร้างเสร็จแล้วต้องค่อยๆแบบให้มันดันออกมา
ยังไม่มีไม่มีไม่ถึงว่ายังมันเป็นคนแรกๆที่มันทำแล้วมันดังอันเนี้ยระบบ construction
อืม แต่จริงไอ้วงๆอย่างเงี้ยจริงๆโซคินก็มีความคล้ายๆนะ ที่แบบให้มันดันดันให้มันไหลออกมาไหลออกมาอะไรเงี้ย
แล้วรอ
โอเคก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ อ่าบาลาจื
บาลาจิ
บาจิ
นะครับ
Barrage.
เกมส่งตรงมาบาลาจื ส่งตรงมาจากญี่ปุ่นนะครับ
Mm.
ไปละ
The back side.
<laughs> Yeah.
ช็อปสินค้าออนไลน์ง่ายๆ แค่กดลิงก์ในคอมเมนต์ เพื่อ support ช่อง Board Game Wanderer ค่ะ
ตอนนี้ช่อง Board Game Wanderer ของเรามี TikTok แล้วนะครับ เข้ามาติดตามช่องเราด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้หน่อย ตอนนี้เพิ่งจะทำช่อง ยังไม่มีคนติดตามเลย <laughs> ก็เดี๋ยวเราเจอกันใน TikTok นะจ๊ะ
หากคุณเป็นแฟนเพจของ Board Game Wanderer และชอบดูหนัง ตอนนี้เรามีช่องรีวิวหนังด้วยนะ ติดตามได้ที่แฟนเพจ Facebook และ YouTube Channel ในชื่อ Movie Wanderer ฝากด้วยนะคะ